อาสวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ อาแรกมื้อนี้แดดอ่อนเลยพี่น้องโอ้ฮ้อนเป็นฮ้อน นะครับมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็สงกรานต์นะเนาะมีไผมาหดบ่ฮือฮ้อนไหมพี่น้อง โซ่ขีบโหอีกแล้ว ฮ้อนนะครับอากาศฮ้อนพี่น้องอากาศฮ้อนจะได้ก็ระมัดระวังเนาะ ฟืนไฟนะครับ <coughs> อ่ะคลิปนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งตัวนี้ก็สาเหตุเนื่องจากว่ามีเกษตรกรเฮานะครับ ยังยังเข้าใจบ่ทันถูกต้องอยู่หลักวาง แบคทีเรียสังเคราะห์แสง นะครับ หรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในของจักกัน กับจุลินทรีย์ EM พี่น้องนะครับ มันไปนำกันได้บ่เทใส่กันอีหยังสิเกิดขึ้นนี่ว่าซั่นว่า ระเบิดบ่ซั่น นะครับคือจุลินทรีย์สองชนิดนี้นะครับ คุณสมบัติเขาจะต่างกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับตัวนี้ ส่วนมากจะประกอบไปด้วยแลคโตบาซิลลัสนะที่ย่อยแป้งย่อยน้ำตาลออกมาเป็นกรดอ่อนๆสมๆนะพี่น้องเป็นกรดแลคติกนะครับ สำหรับตัวนี้ เป็นเชื้อแบคทีเรียพี่น้องเป็นเชื้อแบคทีเรียที่ กินโปรตีนกับก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์เป็นอาหารนะครับฉะนั้นการอยู่ของเขาเนี่ยมันก็จังสิต่างกันเนาะเมื่อเขานำมาผลิตนี่ นะครับการผลิตจังต่างกันนะครับเพราะว่าคุณสมบัติเขา มันคนละแบบเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ตัวนี้พี่น้องเข้าใจดีแล้วมีหลายท่านเฮ็ดกันยังบ่ทันแดงอยู่ แดงอยากแดงซ่าแถวผู้เดียวท่าน เฮ็ดก่อนสงกรานต์มันจะไปแดงหลังสงกรานต์บ่เฮ็ดจังได๋ท่านว่า สำหรับตัวนี้นะครับ EM ตัวนี้นะครับพี่น้องนะครับ มีขายตามท้องตลาดทั่วไปเนาะกระติกหนึ่งลิตรหนึ่งลิตรนะครับ หลายๆบริษัทผลิตขึ้นมา กระติกละเก้าสิบบาทก็มี ลิตรละเก้าสิบบาทก็มีลิตรละร้อยสิบบาทก็มีลิตรละร้อยเศร้าก็มี ลิตรละสองร้อยก็มีแล้วแต่ผู้ขายสิว่าเอา เนาะพี่น้องประโยชน์เขาเด้เป็นจังไดประโยชน์ก็คล้ายคลึงกับตัวนี้พี่น้องนะครับ สำหรับ EM ตัวนี้นะ นะครับ EM ที่เลี้ยงในกากน้ำตาลนี่มันจะมี จุลินทรีย์อยู่หลายตัวพี่น้อง มีจุลินทรีย์อยู่หลายตัวหลายกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็เป็นพวกที่ ยังอ่ะผลิตน้ำกรดน้ำส้มนะแลคโตบาซิลลัสนะ แล้วก็มีอาจจะมีแบคทีเรียสังเคราะห์แสง ปนอยู่กลุ่มจุลินทรีย์ที่สามารถสังเคราะห์แสงได้นะนะครับ แล้วก็อาจจะมีพวก ยีสต์ล่า ปนอยู่น้ำเนาะมันมีหลายตัวนะเขาจะขาสิตั้งชื่ออันใดอันหนึ่งกะ มันก็ตั้งบ่ได้เนาะเพราะมันมันมีหลายตัวพี่น้องนะครับเลยเอิ้นเป็นกลุ่ม กลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ EM นะครับว่า E ย่อมาจาก effective คือประสิทธิภาพในการทำงาน Microorganism ก็คือกลุ่มมีชีวิตเล็กๆนะพี่น้องเนาะมันมีอยู่หลายกลุ่มนะครับ อาจจะไปตั้งเอาตัวใดตัวหนึ่งว่าโอ้มัน เอาดีแต่เจ้าของแท้ว่านะครับ ต้นกำเนิดมันก็ค้นพบโดยนักวิชาการชาวญี่ปุ่นนี่แหละพี่น้องอันนี้ก็ได้ ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ เทรุโอ ฮิงะอาจารย์โอ้ย อ่านยาก <laughs> เว้ายากพี่น้องชื่อญี่ปุ่นงะงะเงอะเงอะเนี่ยอะงะนะพยงะละคนพ่อเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เอาบัดนี้มันมีประโยชน์กับพืชจะได้นะครับช่วย ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในกรณีนั้นเช่นพวกยีสต์พวกนี้นะครับย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ปรับปรุงโครงสร้างดินให้ดีขึ้น นะครับ ตึงธาตุอาหารในดินเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็กำจัดกลิ่นเหม็นนะครับคล้ายๆกับตัวนี้เนาะพี่น้อง ประโยชน์จังไหนล่ะใส่ล้างคอกปศุสัตว์เนาะพี่น้องเนาะลดไข่แมงวันลดกลิ่นเหม็นเมื่อบ่มีกลิ่นเหม็นแมงวันก็บ่มานะครับอ่าบำบัดน้ำเสียน้ำคูคลองหนองบึง จุลินทรีย์ฮู้ได้จังไดว่าเขายังใส่ได้อยู่สังเกตว่าขวดที่ปิดแน่นๆมันยังตึงอยู่พี่น้องแสดงว่ายังมีกระบวนการย่อยสลายยังมีการหายใจของมันอยู่ว่าเถอะ มันเลยมีก๊าซเกิดขึ้น ครับหนึ่งสังเกตขวดตึงสอง มีกลิ่นหอมเปรี้ยวๆบ่แงดตึมบ่เหม็นทึงคือตัวนี้เด้พี่น้องนะครับ มีกลิ่นหอมเปรี้ยวๆ อ่ากลิ่นหอมเปรี้ยวๆนี่เกิดจากกรดแลคติกที่เขาผลิตขึ้นมานะพี่น้อง นะครับถ้ามันเสียแล้วมันสังเกตเป็นสีใดจะออกเป็นสีดำเหม็นเหม็นเน่าๆนะครับพี่น้อง ถ้ามันเสียอะไรเฮ็ดจะได้ล่ะเทลงส้วม ทิมเนาะเอามันเหลือหน่อยพี่น้องสิพาพี่น้องมาขยายไว้บ่นี่ซื้อดูไรก็บ่ดีนะครับ สำหรับการขยาย EM นั่นนะครับเฮาสิเลี้ยงเขาในกากน้ำตาลเนาะพี่น้องเนาะให้ใส่กากน้ำตาลเอาเอาหลายใหญ่ห่างเสียเวลาพี่น้องว่ามาเลย น้ำขนาดสี่ลิตรพี่น้องประมาณนี้ละเนาะสี่ลิตรเฮาจะใส่หัวเชื้อ EM ลงไป หนึ่งร้อยซีซี เออประมาณหนึ่งขวดกระทิงแดงเนาะพี่น้องเนาะ นะครับใส่ลงไปเลย มีหลายใส่หลายมีหน่อยใส่หน่อยอ่ะ ประมาณนี้พี่น้อง นะครับใส่ลงไป ก็มาหอมละจวนแต่ใส่จักโบกซะมั้ง อ่าหลังจากเขาใส่มีลงไปแล้วครับเติมอาหารเขานี่อาหารของจุลินทรีย์ตัวนี้ก็คือ กากน้ำตาลนั่นแหละพี่น้องนะครับเราจะใส่กากน้ำตาลลงไปประมาณจักสามช้อนแกง อย่าให้กินหลาย หนึ่ง สอง สามน้ำสี่ลิตรใส่ประมาณเท่านี้พี่น้อง นะครับ เอาเดี๋ยว จัดการล้างนี่นะ อ่ะจากนั้นฮะก็คนให้เขาละลายดีให้กากน้ำตาลละลายเนาะพี่น้องเนาะปิดไว้ นะครับนี่คือการต่อเสื้อ EM ไว้ถ้าใส่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับหูได้จะได้ว่ามันเป็นบ่นี่ นะครับ หามือเจ็ดมือผ่านไปก็สังเกตว่าจะมีฝ้าฝ้าขาวๆเกิดขึ้นที่หน้ากระป๋องอันนี้หน้าถังหมักนี่เนาะพี่น้องเนาะจะเป็นฝ้าขาวๆมีฟองอากาศด้วย เป็นฟองบล็อกๆแบกๆเป็นฝ้าขาวเกิดขึ้นแสดงว่า EM เริ่มขยายแล้วนะครับ เริ่มทำงานแล้วเริ่ม แบ่งโตแบ่งยังเริ่มเพิ่มปริมาณขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอแนะนำจะใส่เต็มครับเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวมันปูหมอก เกิดแรงอัดขึ้นมาแบบ ล้นเนาะพี่น้องเนาะนี่คนใจเศร้าทุ่งจากใส่หลาย นะครับ อ่ะเรียบร้อยพี่น้อง เมื่อคนละลายดีแล้วกากน้ำตาลละลายดีแล้วครับหัวเสื้อ EM ละลายแล้วเขาก็ปิดฝาให้สนิท นะครับ อย่าไปตากแดดคือสังเคราะห์แสงเด้พี่น้องเอ้ยตากแดดคือสังเคราะห์แสงนี่เซ็ต เอาเขาไว้ในห่มพี่น้องตั้งไว้ในห่มเลยเนี่ย นะครับตั้งไว้ในห่มให้มีแสงส่องถึงจังหน่อยตั้งไว้ในห่มเขานี่แหละเนาะ เช่นห่มไม้ห่มเฮือน เนาะพี่น้องแล้วก็สังเกตว่าเขาจะเริ่มมีฟองอากาศเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ นะครับอ่าประมาณจัก สองสัปดาห์ผ่านไปเมื่อขยายสิแล้วเมื่อเป็นแล้วไว้โดนปานใด นะครับขันเฮาบ่ทันเปิดไส้เลยเนี่ยเขาจะอยู่ได้เป็นปี ถ้าเปิดไส้แล้วจะอยู่ได้ประมาณหกเดือน นี่ หกบ่ทันฮอดหกเดือนเนาะพี่น้องเนาะหัวใจเศร้าสูงเพิ่งเฮ็ดแล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆ นะครับใส่ กำจัดน้ำเสียน้ำขี้ซีกไหมพี่น้องเนี่ยนะครับ ล้างห้องน้ำเนาะห้องน้ำข้าวๆเหม็นๆ นะครับข้าวหันข้าวนี่ เทเทเทแปรงถูหอมกุ๊บพี่น้องเพราะว่าตัวนี้จุลินทรีย์ตัวนี้มีกลิ่นหอม อย่าเอาตัวนั้นไปล้างเลยพี่น้องให้ตืมกันเนี่ย <laughs> ต้องตัวนี้ หอมเปรี้ยวๆเป็นพิษป่ะพี่น้อง อ่ะ ตัวนี้ จะออกเปรี้ยวๆสมๆแล้วเราบ่ขี้สะคือตัวนั้นเนาะพี่น้องนะตัวนี้เป็นกลุ่มจุลินทรีย์ส่วนใหญ่จะเป็นกรดแลคติกนะครับ กรดแลคติกแลคโตบาซิลลัสเนาะอยู่ในตุ่นตัวเขาก็มียามมื้อเช้า ตื่นมายังบ่ทันแปรงฟันนั่นล่ะคือแลคติกละอยู่หั่นน้ำลายเขาสมๆจังหน่อย น้ำมาแก้วหนึง เอื้อกได้แบคทีเรียเออได้ อ่า นมเปรี้ยวเนาะซ้ำได้นมเปรี้ยวบ่ต้องไปซื้อขวดละห้าบาทสิบบาทยากนมเปรี้ยวอยู่ในเฮามีแล้วแลคโตบาซิลลัสที่เป็นประโยชน์ อมน้ำเข้าไปบนบนบนปากกรอกเอือกบ่เดียวมาได้แล้วเรียบร้อย ซ้ำกินนมเปรี้ยวขวดหนึ่งบ่ได้พี่น้อง <laughs> นะครับอ่าอยู่ในต้นตัวเขาก็มีเนาะแลคโตบาซิลลัส อืมเหม็นเปรี้ยวๆสมๆ <laughs> อ่านะครับ แล้วก็อยู่ใน อยู่ในแสกยามครับพี่น้อง ครับเรียบร้อยเสร็จสับกระบวนการ ขยายเชื้อ EM ไว้ถ้าใส่เนาะพี่น้องเนาะประสิทธิภาพเขาประโยชน์เขากะ ใส่เสริมกับตัวนั้นพี่น้องนะครับ ใส่ฉีด นะครับ เพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อม ตัวนี้จะไปย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ซากปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเฮานะพี่น้องเนาะนะนะครับเฮ็ดให้ย่อยสลายเร็วขึ้นคล้ายๆกับตัวนั้นละแต่ว่ามันหักตึงไนโตรเจนบ่ได้คือตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้นะจะไปไอ้นี่ล่ะนะครับ มันจะมีจุลินทรีย์บางชนิดที่มันสามารถต่อต้านเชื้อราต่อต้านเชื้อโรคได้เนาะพี่น้องเนาะป้องกันโรคพืชได้นะครับอยู่ในนี้อาจจะมีพวกไตรโคเดอร์มาไมคอไรซาอย่างปนเนี่ยเพราะว่ามีหลายตัวพี่น้องเป็นกลุ่มจุลินทรีย์เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไปเลยนะเอิ่นว่าเป็นกลุ่มไปเลยเนาะบ่แม่นเฉพาะตัวใดตัวหนึ่งแต่ตัวนี้นะมีแบคทีเรียตัวเดียวพี่น้องนั่นก็คือ photosynthetic มีตัวเดียวคันตัวอื่นมาปนนะมันสิบ่เป็นจังซี่เฮ็ดไปเฮ็ดมานะเอ้าแบคทีเรียสังเคราะห์แสงข่อยคือกลายเป็นสีนี่ว่าซั่นคือกลายเป็นสีนี่ว่าซั่นแสดงว่ามันไม่มีเชื้อตัวอื่นปนนะครับถ้ามันมี photosynthetic แบคทีเรียตัวเดียวนั้นมันจะเป็นสีนี่พี่น้องนะครับมันจะเป็นสีแดงสิเนาะสีแดงม่วงเนาะถ้าไม่มีเชื้ออื่นปนมันอาจจะเป็นสี